การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 595 การต่อสู้อันดุเดือดกับญี่ปุ่นและเกาหลี ฮะ พวกเธอเหล่านั้นคือทหารนักเวท 20 ตัวเหรอเนี่ย ในตอนที่เห็นทหารสาวเหล่านั้นฉางเย่เตรียมใช้ skill แปลงร่าง แสงสีรุ้งระเบิดออกมาพร้อมกับปีกโผล่มาด้านหลังของฉางเย่ เขากระพือปีกเบาๆ และพุ่งเข้าหาสาวๆพวกนั้น ฆ่าผู้บุกรุกซะ นักเวทตะโกนออกมา สาวๆพวกนั้นก้าวออกไปข้างๆ เพื่อหลบการโจมตีแล้วก็ร่าย Frost Arrow ออกมา Blast Wave ปัง ฉางเย่กระโดดถอยหลังกลับมา และเหวี่ยงดาบออกไป ซึ่งก่อให้เกิดการระเบิดอย่างแรง และ stun ศัตรูทั้ง 20 ตัวเอาไว้ ในส่วนนี้เฟลิสและเหยี่ยวไม่จำเป็นต้องถอยอีกต่อไป ทั้งคู่จึงเริ่มเดินหน้าโจมตี monster ต่อทันทีไม่เหมือนพวกโจมตีใกล้ พวกโจมตีไกลนั้นต้องคอยรักษาระยะห่างเพื่อทำการโจมตี ดังนั้นหลังจากที่ฟื้นคืนจาก stun สาวๆแต่ละคนก็วิ่งออกไปคนละทิศทาง บางคนยืนอยู่ตำแหน่งเดิมแล้ว ทำได้แค่โจมตีจากตรงนั้น ลบ 7,080 ต้านทาน ต้านทาน ลบ 7,562 ท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วย Frost Arrow ที่พุ่งเข้าใส่ฉางเย่ แต่มีแค่บางอันเท่านั้นที่ทำ damage ได้ ธนูอันที่เหลือหายไปก่อนที่จะโดนตัวฉางเย่อีกในตอนที่แปลงร่าง ฉางเย่จะมีโอกาสป้องกันการโจมตีแบบเวท 40% ดังนั้นด้วยเลือดที่เพิ่มเข้ามา damage 7,000 เนี่ยไม่ต่างอะไรกับมดเลยด้วยซ้ำ การตั้งค่า 90% ที่จะกันการโจมตีของเวทสำหรับคลาส S นั้นโกงเกินไป ดังนั้นจึงปรับลดลงมาให้สมดุล คลาส S มี 40% A 30% B 20% และ C 10% เมื่อ monster กระจายตัวไปรอบๆ ประสิทธิภาพในการฆ่าของฉางเย่จึงลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ด้วยการที่เขาใช้ skill แปลงร่างออกมาแล้ว ด้วยการใช้ God of War Crushing Strike 5 ครั้ง มันก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ดีๆนี่เอง ฉางเย่ใช้เวลาไม่ถึงนาทีก็ฆ่าสาวๆทั้ง 20 คนลงได้ พลังในการฆ่าของฉางเย่ตอนนี้เทียบเท่าได้กับ Thousand Shadow Slash ของเจ้าหญิงเฮเลนาเลย ไร้ประโยชน์สิ้นดี พวกขยะ ในตอนนั้นเสียงของเคาน์เทสอแมนซรีก็ดังขึ้นมาจากประตู ต้องให้ข้าทำเองทุกอย่างเลยหรือไง บอสผู้งดงามได้โผล่ออกมาจากประตู เมื่อเธอมาถึงสุสาน สุสานนั้นได้สั่นอย่างรุนแรง และเหมือนกับแตกออกอย่างกับกระจกที่โดนหิน ฉางเย่รีบดู status ของบอสอีกครั้งเพื่อที่จะจำ skill ของเธอ Flare ยิงไฟออกไปทุกทิศทาง ทำ damage ไฟ 50,000 ใส่ทุกเป้าหมายในระยะ 40 เมตร Explosive Flame ทำ damage 200% ใส่เป้าหมาย ระยะ 40 เมตร เวลาร่าย 2 วินาที Flame Shield สร้างโล่ที่ทำขึ้นมาจากไฟ ปกป้องผู้ใช้เป็นเวลา 1 นาที หรือดูดซับ damage ได้ 1 ล้านหน่วย ผู้โจมตีจะได้รับ damage ไฟ 10,000 ทุกการโจมตี ฉางเย่เองก็รีบคำนวณอย่างรวดเร็ว และสรุปได้ว่าเขาคงให้บอสตัวนี้อยู่ในระยะ barrier ไม่ได้ แม้ว่า Explosive Flame จะเป็นสกิลเป้าหมายเดียว แต่มันก็เป็นสกิลที่เขาพอรับมือได้ Flame Shield เองก็เป็นสกิลป้องกันที่สุดยอด มันไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่สกิล Flare เนี่ยสิ ปัญหามันเป็นสกิลแบบ AOE ที่สามารถทำ damage 50,000 ใส่ทุกทิศทางได้ โดยมีระยะ 40 เมตร ถ้าการต่อสู้นั้นเกิดขึ้นในสุสาน สกิลนี้คงทำ damage ใส่ barrier ไปเต็มๆ และคงโจมตีแค่เพียง 20 ครั้งเพื่อทำลาย barrier นั้นลงได้ฉางเย่กางปีกออกและพุ่งตรงเข้าหาบอส เขาเลี้ยวกลับอย่างรวดเร็ว แล้วก็ใช้ Spear of Arbitration เข้าใส่บอสด้วย ไร้ประโยชน์ บอสตะโกนออกมาพร้อมกับออกไล่ตามฉางเย่ด้วย ฉางเย่บินไปยังทางเข้าของสุสานและล่อบอสให้ออกมาจากสุสานนั้น เมื่อมาถึงที่นั่น เขาได้พุ่งตรงเข้าหาบอสและฟันเข้าไป ฉางเย่ยืนคั่นระหว่างอมันสรีและทางเข้าของสุสานอมันสรีเองก็พุ่งตรงเข้าหาฉางเย่ เมื่อเห็นแบบนั้น ฉางเย่ไม่ได้ถอยกลับ แต่เขาชักดาบออกมาแล้วเริ่มการโจมตีของเขาออกไปแทน Horizontal Sweep Destructive Smash Frost Strike มีภาพติดตายังคงเหลืออยู่ ดาบนั้นได้บินไปรอบๆ พร้อมกับฉางเย่ควบคุมมันได้อย่างเชี่ยวชาญ เขาต้องการที่จะพยายามทำเลียนแบบความเร็วของสกิล Thousand Shadow Slash ของเจ้าหญิงเฮเลนาแต่มันก็ยังคงมีข้อจำกัดเรื่องค่า Dexterity ของเขาอยู่ และความเร็วที่ซึ่งเบา สามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเลือดของบอสก็ยังไหลออกมา แล้วกระเซ็นไปตามท้องฟ้า บัดซบ บัดซบสิ้นดี บอสนั้นเริ่มโกรธ เธอได้ใช้ Flame Shield และจากนั้นจึงร่าย Explosive Flame เนื่องจากสกิลของบอสนั้นถูกขัดจังหวะไม่ได้ บอสจึงไม่จำเป็นที่ต้องรักษาระยะห่างกับฉางเย่เหมือนที่ผู้เล่นทำ สิ่งเดียวที่บอสคิดอยู่ตอนนี้ก็คือฆ่าฉางเย่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่น ฉางเย่มันอยู่คนเดียวนี่ จากที่มุมหนึ่งของตึก ผู้เล่นญี่ปุ่นเกาหลีนั้นคอยแอบดูอยู่ พวกเขารวบรวมความกล้าและเข้ามาใกล้เพื่อติดตามการต่อสู้ หลังจากที่พวกเขามั่นใจว่าเจ้าหญิงเฮเลนานั้นไม่อยู่ที่นี่แล้ว ทุกคนก็ส่งเสียงดีใจกันออกมา และเข้ามาในการต่อสู้เพื่อโจมตีฉางเย่ พวกโจมตีไกลยืนห่างจากฉางเย่ไป 30 เมตร และทำการโจมตีสำหรับพวกโจมตีใกล้ พวกนั้นก็พุ่งขึ้นมาบนท้องฟ้าและจัดทัพเพื่อโจมตีฉางเย่เป็นกลุ่ม ได้เวลาที่พวกเราจะเอาคืนมันบ้างแล้ว เฮ้ ขอสักคนหนึ่งไปเฝ้าสุสานเอาไว้ อย่าให้เขาไปเกิดใหม่ที่นั่นได้ ถูกต้องเลย แม้ว่าเลเวลของเขาจะไม่ลด แต่เราก็ยังคงได้อุปกรณ์และไอเทมของเขาอยู่ ฉางเย่แทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยินออกมาในตอนนั้น นี่พวกนั้นคิดว่าจะเอาชนะเขาได้อย่างนั้นหรอเนี่ย แล้วยิ่งตอนนี้ฉางเย่แปลงร่างไปแล้วด้วยเนี่ยนะ ฉางเย่เองก็รอจนกว่าพวกกลุ่มโจมตีใกล้จะเข้ามาใกล้มากขึ้น และกดใช้ Shadow Clone ในเวลาเดียวกันเขาก็ใช้ Crushing Strike ออกไปด้วย ตอนนี้ค่า EP ที่ฉางเย่มีก็คือ 12 หน่วย ฉางเย่นั้นโจมตีบอสด้วยการโจมตีธรรมดาเท่านั้น เขาใช้ค่า EP ที่มีไปกับพวกผู้เล่นแทน โดยเฉลี่ยแล้วการโจมตีของเขานั้นจะสูงเกิน 100,000 และด้วยผลของ Crushing Strike ซึ่งทำ damage 300% damage ที่ฉางเย่จะทำได้ก็คือ 300,000 จากนั้นถ้าใครไม่ใช้ skill แปลงร่าง พวกนั้นคงโดนฆ่าทันที เมื่อแสงสีขาวส่องประกาย ผู้เล่น 12 คนที่ซึ่งอยู่ใกล้ฉางเย่ที่สุดก็โดนฆ่าทันที พวกนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น น่าเสียดายที่ร่างเงานั้นใช้ skill โดยไม่มีเอฟเฟกต์ของดาบเพิ่ม ดังนั้นการโจมตีนั้นจึงโจมตีบอสไปได้แค่ 10% ของ damage ปกติของฉางเย่ damage ที่ฉางเย่ทำนั้นจะมีเขาเพียงคนเดียวที่เห็นได้ ตอนนี้มีฉางเย่ตั้ง 3 คนในสนามต่อสู้ ผู้เล่นรอบๆต่างก็รู้สึกกลัวจับใจขึ้นมา ฉางเย่ตัวเดียวก็มีปัญหาแล้ว แต่เนี่ยมีถึง 3 เลย มันของปลอม มันต้องเป็นร่างปลอม บางคนเองก็ร้องขึ้นมา ตัวที่ปลอมน่าจะทนได้ไม่นาน ฆ่ามันเถอะ พวกโจมตีไกลทุกคนเล็งไปที่ฉางเย่ทั้ง 3 แต่ฉางเย่ทั้ง 3 นั้นต่างก็มีเลือดเท่ากันคือ 7 ล้าน นี่แล้วนายจะอธิบายยังไงต่อล่ะ ในตอนที่แปลงร่างอยู่นั้น ฉางเย่จะมีการต้านทานการโจมตีเวท 40% พลังป้องกันของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ถ้าเปรียบเทียบกับตอนปกติ ด้วยความสามารถลด damage 20% damage ที่ลดลงมานั้นเยอะยิ่งกว่า function level ที่บอสมีอีกต่างหาก แล้วจะไปฆ่าตอนฉางเย่แปลงร่างได้ยังไง เมื่อตอนปกติก็ยังฆ่ายากอยู่แล้ว แล้วเนี่ยยังมีถึง 3 ตัวอีกต่างหาก เอ้ย แล้วนั่นมันมรดกอะไร มรดก Doppelganger หรอ ไม่มีทาง มันแข็งแกร่งกว่ามรดก Mirror Image อีก เขาสร้างร่างปลอมมาตั้ง2ร่างแน่ มีไม่กี่คนที่รู้จัก Shadow Clone และพวกนี้ได้เข้าใจผิดเกี่ยวกับมรดกของฉางเย่ บอกได้เลยว่า skill Shadow Clone เนี่ยเป็นรางวัลที่ได้มาจาก quest หลักที่ซึ่งฉางเย่รับมาตั้งแต่เขาเลเวล 10 บางทีมันอาจเป็น skill ที่มีอันเดียวก็ได้ ฉางเย่เองก็ฮึดฮัด และปล่อยให้พวกนั้นเดาต่อไปเรื่อยๆ การต่อสู้ดำเนินต่อไปโดยเข้มข้นขึ้น ในอีกด้าน ฉางเย่ต้องสู้กับบอส พร้อมกับโยน Spear of Arbitration เข้าใส่ผู้เล่นคนอื่นๆ ทุกครั้งที่มีโอกาสด้วย ตอนนี้เขามีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทุก Spear of Arbitration ที่เขาใช้ออกไปนั้นทำ damage ได้ราวๆ 98,311 ถึง 113,988 นอกจากว่าเป้าหมายที่ฉางเย่ทำการโจมตีนั้นจะขี่พาหนะระดับ Yellow Gold หรือสูงกว่านั้น พวกนั้นจะโดนฆ่าตายทันที เฟลิสและเหยี่ยวเองก็ยังคงอยู่ในสุสานตามคำสั่งของฉางเย่ พวกนั้นได้ยืนเฝ้า barrier ไว้ และคอยบอกกับฉางเย่เมื่อมีผู้บุกรุกเข้ามาที่ทางเข้า นั่นก็คงพอเป็นไปได้ เพราะผู้เล่นคงมี skill ที่คล้ายๆกับเบโร ตุ้ม อแมนซรีใช้ flare ออกมาใส่ฉางเย่อย่างต่อเนื่อง damage ที่โดนนั้นอยู่ราวๆ 36,000 แต่ก็ยังมีโอกาสอยู่ 40% ที่การโจมตีนี้จะไม่โดนเขา ทุกครั้งที่เปลวไฟหายไป บอสจะตะโกนออกมาด้วยความโกรธพร้อมกับใช้ flare เพื่อเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก ฉางเย่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ หรือว่าเขาไม่สามารถสนใจได้มากกว่า ฉางเย่ต้องมั่นใจแค่ว่าเขาจะต้องอยู่คั่นระหว่างบอสกับทางเข้าให้ได้ เพราะแบบนั้นจึงเป็นช่องว่างให้ผู้เล่นคนอื่นได้โจมตีเขา ซึ่งนั่นมีจำกัดเอามากๆ ด้วยความสามารถป้องกันเวทที่สูงและพลังป้องกันที่สูงด้วย มันจึงยากมากที่จะทำ damage ใส่ฉางเย่ได้ ไอ้โง่ ข้าขอสาปแช่งเจ้าให้ตกนรกหมกไหมอมันสรีคำรามออกมาอย่างกับคนมีประจำเดือน แม้ว่า Flame Shield จะทำให้เลือดของเธอเหมือนจะเพิ่มขึ้นอยู่ชั่วคราว แต่ skill นี้มี cooldown ถึง1นาที ภายใต้การโจมตีกระหน่ำของฉางเย่ โล่นั้นทนได้ไม่ถึง 10 วินาทีเลยด้วยซ้ำ ในตอนที่ฉางเย่กำลังสู้กับบอสอยู่นั้น ผู้เล่นเกาหลีญี่ปุ่นก็อับอายและหงุดหงิดซะจนกดออกเกมกันไปเลย ฉางเย่โดนพวกนั้นเข้าล้อมเป็นพันๆคน แต่กลับทำอะไรเขาไม่ได้ มันน่าอับอายจริงๆ จนไม่มีใครมีหน้าอยู่ได้ถ้าเรื่องนี้แพร่กระจายออกไป จากนั้นกำลังเสริมก็ได้มาถึงที่ จากผู้เล่น 1,000 คนจำนวนก็เพิ่มเป็น 2,000 คน แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเป็น 7,000 คน ในบรรดา 7,000 คนนั้นมีหลายคนที่มีมรดกด้วย พวกเขากดใช้ skill แปลงร่างกันทันที และพุ่งตรงเข้าหาฉางเย่ ฉางเย่ วันนี้แหละคือวันตายของแก ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ความโกรธและลนลานของคนคนเดียวก็สามารถทำให้เซิร์ฟเวอร์นั้นอับอายได้ มันน่าอายจริงๆที่พวกเขาเอาคืนไม่ได้ แม้ว่าจะฆ่าฉางเย่ตายก็เถอะ แต่ถ้าพวกเขาไม่สามารถฆ่าฉางเย่ได้ ความอับอายนั้นก็จะไปส่งผลกับชีวิตจริงๆของพวกเขา นี่มันเกียรติของชาติเลยนะเว้ย ฉางเย่ฮึดฮัดออกมานิดหน่อยเมื่อเห็นผู้เล่นเหล่านั้น Shadow Clone อยู่ได้อีกแค่ 10 วินาที ในตอนที่ศัตรูยังไม่รู้ว่าตัวไหนคือตัวจริง ฉางเย่เลยเปลี่ยนไปโฟกัสที่บอสแทน เหตุผลก็คือเขาจะให้เฮเลนากลับมาช่วยเขาฆ่าเพื่อนทุกคนที่มาป่วน quest ของเขา อามันซรีผู้น่าสงสารนั้นเป็นบอสระดับ mythical และ skill Flare ของเธอนั้นก็แรงพอๆกับ Thousand Shadow Slash เนื่องจากฉางเย่มาเพียงคนเดียว skill นี้จึงไร้ค่า ในอีกด้าน Explosive Flame สามารถทำ damage ใส่เขาได้สูงถึง 80,000 แต่มันก็ยังเทียบไม่ได้กับ Chaos Strike ของเฮเลนาแม้ว่าบอสจะมีเลือดอยู่ถึง 39 ล้าน และมี cooldown Flame Shield อยู่ 1 นาที แต่ DPS อันสุดยอดของฉางเย่นั้นคือ 100,000 ซึ่งสามารถลดเลือดบอสได้อย่างรวดเร็วราวกับเปิดก๊อก นี่ไอ้ฉางเย่ ดูเหมือนแกจะชอบป่วนสินะ งั้นฉันจะเอาคืนบ้าง เสียงผู้ชายคุ้นๆดังขึ้นมาจากด้านข้าง ฉางเย่มองไปด้วยหางตาและพบว่าเสียงนั้นก็คือมูซาชิโอซามะ อย่าคิดว่าเราทำเกินไปล่ะ ชูโรโอซามะที่ยืนอยู่ห่างจากมูซาชิโอซามะไม่ไกลก็พูดขึ้นมา แล้วก็ได้มีผู้เล่นเพิ่มขึ้นมาทีละคน พวกนั้นต่างก็กดใช้ skill แปลงร่างของตนเองออกมาด้วย ผู้เล่นญี่ปุ่นเกาหลีทุกคนต่างก็โดนบทลงโทษหักเลเวล 5 เลเวล มันทำให้เกิดผลเสียกับพวกเขาอย่างมาก การลดเลเวลนี้ทำให้การหามรดกนั้นช้าลงไปอีก แม้ว่านี่จะผ่านมาเป็นเดือนๆแล้วก็เถอะ แต่พวกเขาส่วนมากก็ยังทดแทนเลเวลที่เสียไปไม่ได้ ยิ่งมรดกไม่ต้องพูดถึงเลย มีผู้เล่นในบรรดากลุ่มนี้แค่เพียง 7 คนเท่านั้นที่มีมรดก